เท่าที่พบมายังไม่มีไทรอยด์เคยหายขาด คือพอหายไปหมอก็สั่งหยุดยา
ค่ะค่ะ
พอสั่งหยุดยา
สักพักหนึ่งเราก็ไปกินเหล้าสิ
สักพักหนึ่งก็ต้องไปเช็คไปเช็คมามันก็มีอีกนะครับ
<laughs> ถึงไม่กินเหล้ากินยาอะไรก็เป็น
เออมันก็ต้องมีพาหะกลุ่มเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
เป็นโรคน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
น่ากลัวผมยกตัวอย่างให้ฟังคนไทยมีเป็นเรื่องแปลก
ค่ะค่ะ
ผมหมอบอกว่าหายอีตอนรักษามันนะกลัว
ทนได้
ทนได้หมดเลยไอ้นั่นก็ไม่กินนอนก็ไม่ดึกนะเออนั่งเล่นคอมก็ต้องมีพัดลมมาเป่ากลัว
ค่ะ
สารตะกั่วจากแผ่นปริ้นทีวียกออกจากในห้องเลยกลัวตะกั่วทำทุกอย่างเลยนะ
หยุดยา
พอหมอบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วหยุดยานะพรุ่งนี้เช้าผู้ชวนเพื่อนไปกินเหล้า แล้วกลับมานอนตีสอง นะครับแค่สองวันนี่หมอบอกว่าดีแล้วแล้วหยุดยาแล้วก็หยุดมาได้ตลอดแล้วไอ้ที่ชั่วๆเนี่ยหยุดแล้วถาวรก็ได้นี่
ค่ะ ที่เข้าพรรษายังหยุดได้เลย
แน่จริงในพรรษาสามเดือนกินให้ครบสามเดือนเลย
แล้วหยุดอีก
หยุดอีกเก้าเดือน พรรษาถูกกำหนดมาเพื่อที่ให้พระภิกษุสงฆ์ไม่ออกไปเพื่อเหยียบย่ำเอาข้าวกล้าของประชากรที่ อยู่รอบวัดเป็นหน้าเพาะปลูกแล้วหน้าฝนพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะพระคุณเจ้าก็จะป่วยพระคุณเจ้าก็จะกระทบร้อนกระทบเย็น
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าเออตรงนี้ต้องงดแต่พอพระเข้าพรรษาคุณกินเหล้าเลยอยู่บ้านกินไปเลยสามเดือน
แล้วหลังจากนั้นหยุดนะ
แล้วหลังจากนั้นหยุดแล้วหยุดได้สามเดือนแล้วทำไมไม่หยุดต่อเนี่ยผมก็สงสัยตรงนี้ท่านผู้ชมเคยเป็นไหมครับหยุดได้แล้วทำไมไม่หยุดต่อ
อ๋อท่านผู้ชมบอกมาว่าอย่าถาม
คือ คือหยุดได้สามเดือนน่ะ พอออกปั๊บทำเป็นมุสลิมออกบวชไปได้พอออกบวชปั๊บกินอย่างเดียวเลยเหมือนกันเลยครับขอประทานโทษไม่ได้ไปล่วงล้ำในศาสนาอื่น
ค่ะ หมายถึงว่าพี่น้องมุสลิมคือถือศีลอดไงอ่า
เขาถือศีลอดนะ
พอถึงเวลาเขาก็ทานได้
แต่นั่นเขาทำดีนะเขาทำดีเขาถือศีลถึงเวลาเป๊ะเลยนะครับพอเป๊ะปั๊บก็ถึงจะทาน
ค่ะ เขาฝึกค่ะฝึกให้ ค่ะ
แต่ของเราก็เป๊ะเหมือนกันพอออกพรรษาผ่านพ้นหกโมงเย็น
ตั้งวงเลย
ตั้งวงเลยครับฮะเพราะเราหยุดมาแล้วสามเดือนเขาบอกนะ
ค่ะ
ครับ
ฟังดูนี่ขนาดแค่แค่ไทรอยด์ยังไม่เป็นพิษนะแค่อักเสบเฉยๆยังน่ากลัวเลยอ่ะแล้วขั้นต่อมา
ครับ บางคน ไม่ทันรู้เลยว่าเป็นพิษหรือไม่
ค่ะ
พอไปตรวจปั๊บก็กลายเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้ว
พวกที่ไม่หลับไม่นอนหรือว่านอนกลางวันตื่นกลางคืนพวกนี้ก็เป็นใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็นแต่เพียงพาหะที่ทำให้อักเสบได้แต่ไทรอยด์เป็นพิษจะต้องมีสิ่งแปลกปลอมภายนอกอย่างรุนแรงเข้าไป
อ๋ออ๋ออ๋อ ท่องเท่านั้นค่ะ
นะครับเท่านั้นนะครับ
อ้าวทีนี้จะเป็นพิษแล้วค่ะ
ครับก็
เติมอะไรดีคะ
เอาเป็นเร็วๆสองวันเนี่ย
ค่ะค่ะฉันอยากจะเป็นภายในสองวันเติมอะไรดีคะ
แก มาถึงไปไปตรวจ
ค่ะ
ตรวจเสร็จเขาบอกเป็นพิษมาหาผมผมซักไปซักมาพาหะเขา เขามีห้องแถวอยู่ห้องหนึ่ง เขาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่อายุ สิบแปดกับพ่อเขา จนกระทั่งพ่อเขา
ถึงแก่กรรม
กราบลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปอยู่บ้านเก่า
ค่ะ
แกก็ซ่อมมาต่ออีก
ค่ะ
จนบัดนี้ท่านอายุห้าสิบเก้า นั่นหมายถึงว่าจากยี่สิบถึงห้าสิบเก้าเนี่ยท่านไม่ได้ไปไหนเลยท่านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีห้องแถวอยู่ห้องหนึ่ง
สามสิบปี
ครับ จะเป็นน้ำมันเครื่องจะเป็นอะไรแต่พูดให้ว่าบ้านทั้งหลังเนี่ยสีมันนึกออกไหมสี
เป็นสีดำเขม่า
มันมันมัน มันเหมือนขี้โคลนนะมันดำอยู่อย่างเงี้ยนะแกก็ซ่อมอยู่อย่างเงี้ยแล้วรถแกก็ไปซ่อมหน้าบ้านไม่ได้เพราะเพื่อนรังเกียจ แกก็ทุกคันเอาเข้ามาซ่อมข้างในไม่ว่าจะติดเครื่องเพื่อทดสอบไม่ว่าจะติดเครื่องเพื่อ
มันเหม็นอะ
เช็คว่ามันเป็นอะไรอย่างไรก็แล้วแต่แกก็ทำในห้องแก
แกก็ดมของแกอยู่อย่างนั้นอะ
แกก็ดมของแกอยู่ตรงนั้นแกก็อยู่กับกลิ่นน้ำมันเครื่องอยู่กับกลิ่นไอ้ ทูทีไอ้พวกเนี้ย ทั้งหมดอ่ะก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่ๆแกบอกว่าเดี๋ยวนี้แกทำงานไม่ค่อยได้แล้ว
พูดไปร้องไห้ไปใช่ไหมคะ
เหนื่อยบอกนะแกเหนื่อยแล้ว ภรรยาก็พาไปตรวจ
ค่ะ
ปรากฏว่าพบไทรอยด์เป็นพิษ
อือฮึ
มาถามผมว่า พี่หมอเรียกผมพี่หมอพี่หมอ หมอบอกว่าผมไทรอยด์เป็นพิษทำไงหาย
หมอทำไงคะ
ก็บอกเข้าไปบอกว่าทำได้สามอย่าง
ค่ะ
หนึ่ง ไปให้แผนปัจจุบันกลืนแร่
กลืนแร่เลยเหรอ
ครับมีกลืนแร่ที่รักษาดีจะเล่าให้ฟังสอง ผ่าตัด
เอามันออก
เอามันออกก่อนแล้วค่อยรักษาส่วนที่เหลืออยู่
ค่ะ
สาม ไม่ว่าคุณรักษาด้วยวิธีการใดถ้าคุณไม่เลิกพฤติกรรมมันเนี้ย คุณอย่าไปรักษาเลยเปลืองตังค์
ให้ไปทำอาชีพอื่น ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ได้แต่ต้องทำใหม่
ต้องมีเครื่องติดไอ้นี่เลยเหรอ
ทำใหม่ไม่มันต้องที่โปร่งกว่านั้นต้องมีลานซ่อม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ แล้วห้องแถวสมัยก่อนอ่ะสี่เมตรครึ่งห้าห้าเมตรแล้วลึกๆกันนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
เพื่อขายได้ราคามันลึกลึกไปยี่หกยี่เจ็ดเมตรนะนะครับลึกๆแล้วแกก็มาซ่อมอยู่ตรงกลางอ่ะภรรยาไปตรวจก็เป็นแล้วด้วยแต่ยังไม่เป็นพิษ
อือหือ
นะครับผมเลยถามว่าแล้วลูกล่ะแกบอกอ๋อลูกคงจะไม่เป็นหรอก เพราะมันไม่เคยมาช่วยกูเลย <laughs> มันมันอยู่ของมันที่บ้านไม่เคยมาช่วยพ่อทำงานเลยอ๋อผมว่าโอเคปลอดภัยไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ปลอดภัยไปคนหนึ่ง
ค่ะ
นั่นคือไทรอยด์เป็นพิษที่ไม่ใช่อยู่ๆเป็นไทรอยด์อักเสบมาก่อน
ค่ะ
เป็นเป็นพิษเลย
ค่ะ
พวกนี้รุนแรงมาก
รุนแรงมาก
ครับคือถ้าปล่อยไว้เนี่ยจะเหนื่อยหายใจไม่ออกตาโปน
เอ๊ะใช่ใช่คนที่อันเจอที่ร้านหมอใช่ไหมคะที่คลินิกหมอใช่ไหมคะ
นะครับ พูดเป็น
ที่เขามาที่เขาหิ้วยามาแบบ
อ่าฮะยาอันนั้นเขามีโรคอื่นด้วยอย่าไปโทษเขาเดี๋ยวแผนปัจจุบันจั่วกับผมอีก
ที่หมอเอายามาตั้งโชว์บนโต๊ะเยอะมากอะ
อ่าฮะ คนนั้นแหละแต่ยาไทรอยด์เขามีอยู่นิดเดียวแค่สองขนาดเอง
คนนั้นน่ะเหรอคะ อ้าวแล้วแสดงว่าแกเป็นหลายโรคมาก
อ๋อที่เหลืออยู่ทั้งหมดที่ตั้งอยู่เนี่ยยาทั้งหมดสามสิบเอ็ดซอง
คนเนี้ยนะ
ครับถ้าคนอื่นผมจะบอกว่าเดี๋ยวพี่กินยาหนึ่งเม็ดต่อน้ำหนึ่งอึกเนี่ย พี่ก็อิ่มไม่ต้องทานข้าวแล้วแต่ของพี่คนนี้ถ้าหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งอึกเนี่ย กินไม่กินไม่หมดกระเพาะเต็มก่อนผมเลยบอกพี่ต้องรวมๆกันสองสามเม็ดต่อกลืนครั้งหนึ่งนะฮะ สามสิบเอ็ดซองยาที่ได้
กินทีเดียว มื้อหนึ่ง
เออไม่อะสามมื้อไงในนั้นอะ แบ่งๆกันไปตอนเช้าสักไอ
น่ากลัวมากเลยนะคนนั้นเห็นแล้วสงสารแกมากเลยแล้วแกนั่งร้องไห้ไปแกพูดไปแกร้องไห้ไป
เออ คือ นี่นี่ถ้า ถ้าแกร้องไห้แล้วแกพูดไปร้องไห้ไปถ้าคุณอัญชลีไม่อ้างถึงว่าไปเห็นผมวันนั้นที่ผมเอายาเข้ามากองนะ
เห็นเห็นวันนั้นพอดีไป พาลูกไปหา <laughs> จำได้
ครับ ผม ผมไม่ผมไม่กล้าเอามาคุยเลยครับเหมือนกับว่าจะนำมาเพื่อที่จะมา
ไม่ได้เอามาเยาะเย้ยครับอะไรเขาอ่าค่ะค่ะ
ทำให้เกิดการแตกหักขึ้นมานะครับผม ยาเนี่ยไม่ว่าแผนไทยหรือแผนปัจจุบัน มันไม่มีหรอกไอ้ยาครอบทีเดียวที่บอกว่าหม้อหนึ่งกินได้ทุกโรคอ่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้โรคเดียวก็ยังกินทุกหม้อเลย
ยังเขาก็ทำถูกแล้วสิคะสามสิบเอ็ดซองอะค่ะ
แต่มันคนทานมันไม่ไหวฮะ คือแกไปบอกเขาทีละโรคอ่ะตั้งแต่
เจ็บเข่า
เกา ปวดเข่านะครับเกาปวดเข่าเออหายใจไม่ออกนะ
ก็ได้มา ห้าซอง เอาไปอีกห้าซอง
เออคือไม่รู้ล่ะโรคของแกทั้งหมดเนี่ยที่แกแจ้งกับทางโรงพยาบาลมาเนี่ย ผมเว้นที่ไว้สามบรรทัดอ่าแบบประมาณครึ่งของกระดาษ เอ สี่ นะแล้วแบ่งครึ่งแล้วเว้นสามบรรทัด
ค่ะ
พี่ก็เขียนไม่พอ
ยาแกนะ
ไม่เขียนชื่อโรคอะผมไม่รู้อะไรมั่งที่แกเป็นเป็นเป็นแล้วก็ปรึกษาหมอนะผมเลยบอกพี่พี่เอางี้เลยทีหลังอ่ะเขียนที่ไม่เป็นอ่ะ จะเขียนง่ายกว่านี่คือคือคือสภาพคนที่เอ่อเขาเรียกว่าพฤติกรรม หรือการดำรงชีพอาชีพทำให้เกิดทำให้เป็น
อาชีพด้วยค่ะอาชีพ ใช่ค่ะ
นะครับเอ่อ
นอกจากซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วมีอะไรอีกที่เคยเจอ
ที่เจอแล้วก็เป็นอยู่ๆเป็นพิษเลยเนี่ยนะครับ
พวกไทรอยด์เป็นพิษเฉียบพลันใช่ค่ะ
เออ มีทหารเป็นพลขับคนหนึ่งอย่าบอกสังกัดเลยเดี๋ยวจะยุ่ง
ค่ะ
แกขโมยน้ำมันหลวงจนแกเป็นไทรอยด์เป็นพิษอะ แก๊กแก๊กแก๊ก
ใช้วิธีการลักน้ำ
การลักน้ำ ต้องดูดออกอย่างเงี้ยนะ ผมซักเรื่องนี้กว่าจะออกนี่นะซักนานมากเลย แล้วทำไมต้องดูดทุกวัน เอ๊ะ เอ๊ะติดน้ำมันเหรอ ฮะแล้วเบนซินอะออกเทนก็สูงอะ
ขโมยน้ำมันหลวงใช้วิธีการลักน้ำ
เออใช่ ใช้วิธีการการลักน้ำ
จนไทรอยด์เป็นพิษ
จนเกิดไทรอยด์เป็นพิษผมซักคุณคิดว่าความสามารถเฉพาะตัวหมอบุญไม่ธรรมดาซักโจรออกมาเลยผมบอกว่าพี่พี่รับตรงนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวผมไม่ใช่พนักงานสอบสวน
แล้วรักษาให้เขาไหม
ก็ต้องรักษา
โอ้ไม่น่าเลย
โอ้แต่แกกลับไปแกไม่เอาแล้วแหละ
เอามีอาชีพอื่นอีกไหมคะ
เออผมบอกดีนะเธอไม่ขับเครื่องบินนะถ้า
มันดูดน้ำมันเครื่องบิน
เออถ้าดูน้ำมันเครื่องบินต้องตายไปนานแล้วเนี่ย
<laughs> ออกเทนมันสูง
ออกเทนเป็นสูงเนี่ยคือเรื่องของเรื่องคือดูดทุกวันแล้วก็ บางวันก็เข้าปากเลยคือดูดแล้วปล่อยปล่อยไม่ทันเข้าไปในปากเลยบางวันก็ดูดเอาแต่ไอมันขึ้นมา
อือหือ โอ้ยตายตายตาย
สุดท้ายแกก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษนี่คืออาชีพที่สร้างปัญหาให้กับเรื่องพวกนี้
มีอีกไหมคะ
มีประมงคนหนึ่ง นะครับ ชีวิตแก
น่าสงสาร
แกกินแต่ไอ้
อาหารทะเล
ปลาที่แกหาได้ข้างบ้านแก
แล้วบ้านแกอยู่แถวไหนคะ
ขออนุญาตได้ไหม
โรงงานแถวระยอง
เออ
<laughs> เป็นอะไรคะ
พอตรวจในตัวแกมีแคดเมียมเลย
ก็รู้อยู่แล้วมันกินไม่ได้นี่คะ ทะเลระยองมันน่ากลัวนะ
เออไม่หรอก มันก็ ลูกก็เท่านั้นเมียก็เท่านั้นตัวกูก็เท่าเท่านั้นทั้งชีวิต
หากินอยู่แถวนั้น
ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้มีสวนไม่ได้มีไร่ไม่ได้มีนา
มันก็ออกประมง
ทั้งชีวิตมีอวนเก่าๆกับเรืออย่างเงี้ยเหลือก็ขาย เหลือจากกินก็ขายเพื่อไปซื้อน้ำปลาหอมกระเทียมพริกขี้หนูเกลือ
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องซื้อ
ค่ะ
แล้วก็มาปรุงกับของตัวเองที่มีอยู่
ค่ะ
นะครับอะไรเป็นของดีเอาไปขายอะไรของร้ายๆก็เก็บไว้กิน
อือฮึ
แล้วผลสุดท้ายแกก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษเหมือนกัน
ไทรอยด์เป็นพิษ
ผมซักไปซักมาไม่มีพาหะอื่นเลยของ
สารเคมี
สารเคมีสถานเดียว
ทำยังไงคะ เป็นพิษจากดมอะไรอะ ขโมยน้ำมันหลวง อมน้ำมันทุกวัน เป็นพิษจากดมควันรถมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองซ่อม เป็นพิษจากอาหารทะเล
สรุปว่าอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ไทรอยด์ต้องทำงาน
ค่ะ
ถ้าเขาหนักจนเกินไปเขาก็เป็นอักเสบหลังจากอักเสบแล้วเขาก็จะเกิดเป็นไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย ส่วนหนึ่ง ที่รุนแรงมากกว่านั้นก็คือเป็นมะเร็งไทรอยด์ทีนี้
เดี๋ยวไทรอยด์เป็นพิษรักษายังไงคะ
ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย กินจนข้างคลองเขียนใหม่เมื่อก่อนกินจนกว่าจะหายใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เขียนใหม่เขียนกินจนกว่าจะตาย
กินจนกว่าจะตาย
ก็ก็มันต้องควบคุมตลอดมันไม่หาย
มันไม่หาย ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามอะไรมันไม่หายแต่ก็กิน
กินจนกว่าจะตาย เออถ้าตายแปดสิบก็กินจนถึงอายุแปดสิบ
มันก็กินตั้งแปดสิบเอ็ดมั้งตอนเขาทำบุญร้อยวันอ่ะ
<laughs>
ต้องต้องเอายามาตั้งด้วยมั้ง
แล้วแล้วทำยังไงอีก
พอถึงเวลาของมัน
ค่ะ
ถ้า มัน เป็นพิษแล้วโตมากจนกระทั่งสุดท้ายออกฤทธิ์ของร่องรอยโรคทำถึงขั้นคุณหายใจไม่ค่อยออกแล้วคุณทานอาหารก็ไม่ค่อยได้แล้วเบื่ออาหารตาก็โปนแล้วเนี่ย
อือฮึ
ต้องทำวิธีการสองอย่างเท่านั้นหนึ่งผ่าตัดสองกลืนแร่ คำว่ากลืนแร่คือ มี เอ่อ ไม่บอกได้ไหมว่าแร่อะไร
อ่ะไม่ต้องบอกเดี๋ยวคนไปหากลืนอีก
ครับไม่ใช่มันอันตราย
อ๋อค่ะ
มันเป็นแร่ที่อันตรายมาก เมือง ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาเข้าไปในถ้ำแล้วมีแร่พวกนี้อยู่ในนั้น แล้วก็พอออก
ยูเรเนียม
พอเขาออกมาไม่รู้ พอเขาออกมาจากถ้ำเนี่ย
ค่ะ
เลือดไหลทางจมูกทางปากมาตายอยู่หน้าถ้ำหน่อยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ยังเชื่อผีสางนางไม้เขาบอกอย่าเข้าไปนะถ้ำเนี่ย ผีแรงเข้าไปนะนะ
ผีดุผีแรง เลือดทะลักหมด
เออกระอักเลือดหมดแหละ
ค่ะ
ที่จริงไอ้ชิวแร่เนี่ยอยู่ที่ก้นถ้ำ
เคยไปยืนปากถ้ำไหมคะ
เออผมเคยไปเจอทั้งก้อนเลย ชาวบ้านเขาไม่รู้อะไร เขาบอกว่า
เกือบไปแล้ว
ไอ้ก้อนเนี้ยเขาบอกว่ากลางคืนเขาเห็นแต่ไกลในเรืองแสง
ค่ะ แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วเขาก็เอาผ้าไปคลุมมันมา แล้วก็เอามาให้ผม
เอามาให้หมอบุญ
เอามาให้ผม ผมไปกับ ดรพิสิทธิ์กับหมอพรชัย
ดรพิสิทธิ์
เอ่อดรไม่ใช่ดรธัญวิสิทธิ์
ค่ะ
เจริญยิ่ง หรือดรบัตรเอ่อผมไปด้วยกัน แต่หมอพรชัยไปแน่ ไปกับหมอพรชัย แล้วก็มีดรชาวลาวอีกท่านหนึ่ง ไปที่หลวงพระบาง
ค่ะ
ไปเพื่อจะไป ดูนู่นดูนี่ทางธรรมชาติเนี่ยนะเขาบอกเขาพบสิ่งประหลาดทางธรรมชาติมาอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ เอาผ้าคลุมมาให้หมอบุญ
ทีนี้ เพื่อนหมอผมสองคนเนี่ย ไม่เข้าใจ หมอพรชัยเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องไอ้แร่ตัวนี้ ผมลุกขึ้นไปถ่ายรูปอยู่ริมแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงที่หลวงพระบางเนี่ยเป็น เป็นเจ้าเดียวนะคือซ้ายก็ลาวขวาก็ลาว
ค่ะ ค่ะ
มันน่ารักมากเลยแล้วสวยผมไปถ่ายรูปอยู่
ค่ะ
พอผมเดินกลับมา
ปรากฏว่า
เขาเปิดผ้าออกมาแล้วบรรดาหมอผมเจ้ามือไล่จับอยู่อย่างงี้ นะเขาบอก พี่ ก็เลยผมพี่พี่พี่หมอไม่รู้อะไรเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ากลางคืนในเรืองแสงแล้วเขาตั้งมาให้ดูนี่เป็นก้อนเจ้านะผมรีบไปเอาผ้ามาคลุมก่อนจะอธิบายคลุมต่อเลยแล้วผมก็
ไปให้พ้นกันเลย
เออเขาเอาเก็บแล้วเขากลับไป
ค่ะ
ไปไว้ในที่ที่ห่างห่างไกลจากคนและอธิบายเขาฟัง
ค่ะ
นะครับ มันคือ
ยูเรเนียม